สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับการดักกุ้งนะครับอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะทำ สองสูตรนะครับ สำหรับสูตร ของวันนี้นะครับ เป็นอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็ลำเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมนะครับคือไข่ ไก่นะครับ นี่ครับ สำหรับ สูตรที่สองของวันนี้นะครับ ก็อาหารปลาดุก ลำ แล้วก็ นี่ครับ น้ำปลาร้าครับ วันนี้สองสูตรครับ มาดูการ ผสมสูตรกันเลยครับ มาดูสูตรแรกนะครับ ไม่ต้องเน้นหลักการอะไรมากมายนะครับ ใส่อาหารปลาดุกเข้าไปก่อนนะครับ แค่นี้พอนะครับ ใส่แค่นี้พอต่อไปลำครับ ใส่ลำอ่อนเข้าไป ครับ ดักแค่สามหลังนะครับ ตัวนี้ นี่ครับอาหารปลาดุกกับลำนะครับ ต่อไปไข่ไก่ครับ ใส่ไข่ไก่ลงไป เอาแตก นะครับใส่ลงไปเลยนะครับไข่ไก่ ใส่ลงไป2 ฟองก็ได้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ เปลือกไม่เกี่ยวนะครับ ใส่ลงไป ต่อไปผสมให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับผสมให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ เราจะมาปั้นเป็นก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่เข้าไปใน เนี่ยครับใส่ในที่ดักนะครับ นี่นะครับ ปั้นเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน นะครับ ใส่เข้าไปข้างในครับ เรียบร้อยครับหนึ่งหลัง นี่ครับ มันเป็นก้อนเลยครับ ครับ เรียบร้อยครับ นี่หลังที่หนึ่งครับ หลังที่สองครับ นี่หลังที่สามนะครับ สูตรที่หนึ่งผ่านไปครับ ต่อไปเรามาดูสูตรที่สองของวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับอาหารปลาดุกครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากครับใส่เข้าไปเลย ให้มันได้ปริมาณ3หลัง นะครับ ปลาดุก ต่อไปลำอ่อนครับ ไม่ต้องคั่วนะครับสูตรนี้ ลำอ่อนเข้าไปครับ นี่ครับ ต่อไปครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลยครับน้ำปลาร้าครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่นิดเดียวครับเปลือง จากนั้นก็คลุกเคล้ามันเข้ากันเหมือนเดิมครับ ผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ เริ่มหอมแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผสมเข้ากันเรียบร้อยครับ สูตรนี้หอมไก่แน่นอนครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับสำหรับที่ดักกุ้งนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีที่ใส่อาหารอยู่ข้างล่างนะครับส่วนตัวนี้จะไม่มีที่ใส่อาหารนะครับ เราต้องใส่ตัวนี้ครับ นะครับ ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ปั้นเป็นก้อนแล้วใส่เข้าไปครับ ใส่ก้อนหินเข้าไปด้วยนะครับ ใส่ก้อนหินเข้าไปถ่วงด้วย เพื่อไม่ให้เหยื่อมันลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับเมื่อใส่แล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราเชือกผูกไว้ข้างบนนะครับ แขวนให้มัน ห้อยอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เหยื่อสูตร3และสูตร4นะครับ ดักที่เดิมเลยนะครับ สูตร1อาหารปลาดุกกับลำผสมกันนะครับสูตร2ลำคั่ว ผสมกับอาหารปลาดุกนะครับสูตร3อาหารปลาดุกลำแล้วก็ไข่ไก่นะครับ สำหรับสูตร4อาหารปลาดุก ลำแล้วก็ น้ำปลาร้านะครับ มาดูครับที่เดิมเลยนะครับ ดักที่เดิมเลย เดี๋ยวผมจะดักตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้ น้ำไม่ลึกมากนะครับไม่ลึกไม่ตื้นมาก ดินแข็ง นะครับเหมาะ ตรงนี้เหมาะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสูตร4ก่อนเลยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ หลังแรกครับ หลังที่1ต่อไปเอาตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้โล่งๆครับ น้ำลึกครับไม่เอาครับน้ำลึกครับ เนื่องจากฝนตกนะครับทำให้น้ำลึก นะครับ ตรงนี้ครับตื้นๆครับ ตรงนี้เลยแล้วกันครับ นี่ครับดินแข็งดีครับตรงนี้ครับ หลังที่2ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปหลังที่3ครับ หลังที่3เอาตรงนี้เลยก็แล้วกันครับ นี่ครับห่างกันไม่มากครับ ตรงนี้เลยครับ วางลงไปเลยครับหลังที่3ครับ เรียบร้อยครับ หลังที่3เรียบร้อยครับ3หลังแรกนี่คือสูตรไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ผสมกับ อาหารปลาดุก แล้วก็ลำอ่อนนะครับ สำหรับ3หลังสุดท้ายนะครับ จะเป็น สูตรอาหารปลาดุกลำอ่อน แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ใช่น้ำปลาร้าครับผม สูตรสุดท้ายครับ สูตรที่4ของผม นะครับ ครับหลังที่1ครับ สูตรน้ำปลาร้านะครับ ตรงนี้เลยครับ ใส่โล่งๆแบบนี้เลยครับ อีก2หลังครับ2หลังจะใส่ตรงนี้เลยครับ ข้างหน้านี้เลย นี่เลยครับ โล่งๆเลยนะครับ ตรงนี้เลย โล่งๆ ตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้หลังหนึ่งครับ ผมก็ใส่ครบแล้วนะครับ6หลังนะครับ สำหรับ สูตร3และสูตร4นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันครับว่า สูตร3สูตร4จะได้ผลไหมนะครับ สูตร3และสูตร4นะครับ วันนี้ พรุ่งนี้เช้าครับมาติดตามกันครับ มาดูผลงานกันนะครับพรุ่งนี้เช้า ครับเช้าแล้วครับมาลุ้นกันครับว่าที่ดักไว้เมื่อวานครับเหยื่อสูตร3สูตร4ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นกันครับ ไปดูหลังแรกกันเลย มาดูหลังแรกกันครับ นี่ครับ โอ้เสียงเต้นครับมีเสียงเต้นครับ สูตรที่1นะ ตัวนี้ สูตรนี้ครับ อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกกับไข่นะครับตัวนี้ครับ ดูครับ ดูครับ อาหารปลาดุก ลำแล้วก็ไข่ไก่ครับ หลังที่หนึ่งครับ ครับมาดูหลังที่สองกันครับ ขาด ครับมาดูหลังที่สองกันครับ โอ้โห มีเต่าครับ หลังที่สองมีเต่า เดี๋ยวเราไปปล่อยนะครับ นี่ครับ หลังที่สองครับ ไม่รับเชิญมาครับหลังที่สอง มีเต่า หลังสุดท้ายครับสำหรับ สูตรที่สามครับหลังสุดท้าย โอ้โหมีเสียงครับมีเสียง สูตรนี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ นะครับล้างก่อนครับ นี่ครับหลังที่สามครับ เรามาลุ้นสามหลังสุดท้ายนะครับจะเป็น เหยื่อสูตร4นะครับ สูตร อาหารปลาดุก นะครับ ลำ แล้วก็ปลาร้าครับ นี่ครับฟังเสียงครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาดุกลำแล้วก็ปลาร้านะครับ หลังที่หนึ่งครับ มาดูหลังที่สองครับ หลังที่สองนี่ถือว่าทำเลดีครับ ครับมีเสียงครับ นี่ครับ สองสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเหยื่อ ดักกุ้งอยู่นะครับ ลองใช้สองสูตรนี้ดูครับ สุดท้ายครับ หลังสุดท้าย มีตัวอะไรขาวๆครับอยู่ข้างใน สุดท้ายครับหลังสุดท้าย โอ้โหหลังนี้ มีปลาครับ ครับหลังสุดท้ายครับ ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ ผลงานครับ เดี๋ยวสองสูตรนะครับ สำหรับปลานะครับ ปลาผมจะเอาไปให้ ที่เห็นนะครับ ให้เห็น ตอนนี้ได้ปลามาแค่นี้นะครับผมก็จะให้เจ้าจอยมาจอยมา จอยมานี่ จอย จอยนี่ ครับ วันมาเนี่ย วันมา เฮ้ย วันมา อุ้ย ใจถอย จากนะครับก็ กินผลไม้วันนี้ของคาวด้วยครับของคาวครับ กินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เจ้าจ่อยนะครับ ตัวนี้ไม่นี่แล้วครับอ้วนแล้วครับ น้ำหนักน่าจะ 4-5 กิโลได้ครับตัวนี้ เอานี้ เอานี้เร็ว ตัวนี้ไม่เชื่องนะครับตัวนี้ กัดนะครับตัวนี้กัด จับเล่นไม่ได้ เมื่อก่อนเคยเชื่องแต่ตอนนี้ กัดครับ แต่ก็จับเล่นได้นะครับจับได้แต่อุ้มไม่ได้นะครับตัวนี้ นี่ตัวนึง หมดแล้ว